Thai people and
Taste สิ เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
ไม่เป็น
เห็นบ่พี่น้อง หน้าแดงเลย <laughs> เผ็ดบ่ค่อยเว้า บ่ออก เผ็ดมากเลยอ่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาด้วยจ้าวันนี้อยู่ที่ เมืองเลเวิร์นประเทศเบลเยียมพี่น้องจ๋างานไทยครั้งแรกหน้ากากค่อยอยู่ไหนก็ไม่รู้ หน้ากากถอดออกแล้วนะจ๊ะมากินกันเลยอันนี้เป็นยำนะจ๊ะทุกคน เห็นบ่ พี่น้องขออนุญาตใส่แว่นตาด้วยเพราะว่า ตะวันมันส่องพอดีเลยนะจ๊ะพี่น้องไหมจ๊ะ อันนี้เป็นกุ้งใช่ไหมฮะ ขออนุญาตใส่มือ มาเด้อพี่น้องจ๋า ยำหมูยออร่อย มืดๆแต่ก็เลิศอยู่ เดี๋ยวกินแล้วจะพาไปเดินดูบรรยากาศ ภายในงาน อย่างเงี้ยเสียงเพลงบ่ เสียงเพลงอย่างกับบ่ฮู้พี่น้อง คนก็หลายๆ ยำเผ็ดๆแซ่บๆมาเด้อไผอยาก อันนี้เป็นงานแรกของปีนี้ของ2 ปีเลยพี่น้องเด้อ2 ปีที่แล้วไม่ใช่แบบว่า ทุกคนนี่ต้องใส่หน้ากาก แต่ว่าค่อยนี่หันหลังหันหน้าให้เวทีเพราะว่าเสียงเพลงมันดังเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ถ้าค่อยหันหน้าให้เวทีมันจะไม่ได้ยินเสียงค่อย เผ็ดเผ็ด เรียม ทำเทสสิไม่เผ็ดไม่เผ็ด มันงามกิน
ครับ
อะไรจะเป็นยัง
You know what's nice is the sausage.
Taste สิ เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
ไม่เป็น
เห็นบ่พี่น้อง หน้าแดงเลย <laughs> หน้าแดงแล้วผมก็ไม่เผ็ด มาได้จ้าพี่น้องจ๋า มีเห็ดด้วยอ่ะ
นิดหน่อยเป็น
นิดหน่อยเป็ด <laughs> พี่น้องจ๋า นี่ สุดยอดแห้งโอ้โหนี่อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย เห็ดใช่ไหม เผ็ดอ๋อเผ็ด เผ็ดบ่หนาแดงๆหรอพี่น้องนางงามหนาแดงแล้ว นางงามเขากินเยอะมากแล้วนะ เผ็ดบ่ค่อยเว้า ว่าบ่ออก เผ็ดมากเลยอ่ะ ไม่อยากสิเว้าเลยพี่น้องจ๋า
คนไทยไม่อยู่ที่ไหน
เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องจ๋า มีคนมาแอบถ่ายรูปค่อยด้วย
กันนะ เห็นหน้าแล้วอย่างนี้ขอสั่งทางเคอรี่มาส่งได้ไหม ขอส่งทางป้ายส่งไปเลย
แซ่บ
นักร้องสาวพรเสน่ห์
ชอบเสียงชอบเพลงชอบผู้หญิงร้องเพลง
ลันปัด
โดนใจมากคิดเสียงคิดชื่อยังไม่ออกว่าเพลงอะไร
ถ้าขาดหนาวสิรุ่นนี้
อากาศดีพี่น้องอากาศ25องศา ตอนปลาหมึก
สาวสวยหุ่นดี
ตอนปลาหมึกจ้ะ แซ่บ เอ้า มันเวทีเขาจะล่ำเขาจะล่ำแล้วเขาก็จะไอ้นั่นพี่น้องจ๋าตอนปลาหมึกจ้ะพี่น้อง เผ็ด
มีน้องสาวมาด้วยนะคะวันนี้
ไม่ได้มาคนเดียว
เผ็ด
ไม่ได้มาคนเดียว
วันนี้มีน้องบีฮะ น้องบีมาด้วย
บทฉบับขออภัยด้วยผมไม่เผ็ด เพราะนี้ต้นกุ้งพี่น้องจ๋า
น้องบีคุณสุ
น้องบี
มิกเลยไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดทะเลหรือไม่ก็
ที่นักร้องสาว
อะไรนะ ทะเลแล้วก็หมูยอ
นักร้องชายเยอะกว่านักร้อง
จานละ5 บาทกินไปเลยเขาบอก <laughs> ว่าถ้าเป็น FC พี่น้องจ๋า
วัคซีนมา
แต่จริงก็ไงก็แต่เขาคิด10 บาทก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารวมอย่าง
นักร้อง
แต่ก็ไม่เป็นไรก็แกใจดีที่แกคนที่แกขายอย่างก็
มีเสียงเรียงอยู่
แกขายขนมหวานแกจะให้อีกถ้วยหนึ่งบอกว่าไม่เอา คุณแม่เพราะว่าหนูอะไรนะ หนูแบบว่า อดอาหารอยู่อดอาหารลดความอ้วนพี่น้องไม่ได้จ้ะน้องเอ้ย ตอนอันยังก็เห็ดพี่น้องเห็ดกรอบๆแซ่บมาเด้อ ตื่นเต้นหลายเพราะว่าครั้งแรกในรอบ2 ปี เพลงอย่างเนาะเพลงเคอรี่บาทเท่านี้ <laughs> โอ้ย เผ็ดเผ็ด ป๋า จะสู้ไหวป่ะพี่น้องเนี่ยมาสู่แส้นข่อยมาสู่กับข่อยในเด้อเนี่ยตอนกุ้งนี่พี่น้องจ๋า สู้ตายไปเลย บรรยากาศด้วยแถมเมืองบรรยากาศ บรรยากาศ แต่ว่าหน้าข่อยก็สีดำแน่ แต่ก็บอกเป็นหยัง ให้ลองให้ฟังเพลงเคอรี่มันจะติดอันนั้นบ่ล่ะ จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ พี่น้อง เอาละ พี่น้องมีของหวานอีกต่างหาก ขนมชั้น เอาละ ที่ไปหลายเทือแล้ว ป้าสุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่ ครับ เอาล่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดติดตามโอ้ย อ่าฮะอย่างก็ น้ำมูกไหลเผ็ด ใครกินยำเปรี้ยวๆหวานๆนี่แซ่บไปเลยเด้อ เอาล่ะ ไปก่อน เดี๋ยวพาไปดูอะไรต่างๆ เจอกันเดี๋ยวไปเจอไปดูไปไปพี่น้องไปกินให้หมดไป